เตรียมหัวเราะกันเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดมินมีเรื่องเล่าที่สนุกสุดฮาและสุดจะประทับใจมาฝาก เรื่องมันมีอยู่ว่า แอดมินได้ดูคลิปวิดีโอของมาโก้สาวอเมริกันสุดชิคคนหนึ่ง แล้วก็หลงรักเธอเข้าเต็มๆเลย สาวสวยคนนี้เธอมาแบบ solo traveler มันเริ่มจากมาโก้หัวเราะคิกคักแบบมีความสุขมากเลยนะ แล้วก็มีข้อความขึ้นว่า Dear Thailand I love you even in rainy season โอ้โห แค่ประโยคนี้ก็กินใจแอดมินไปแล้ว จากนั้นภาพก็ตัดไปที่ถนนน้ำท่วมในกรุงเทพ ที่มีรถขับผ่านไปมา ผู้คนเดินลุยน้ำกันแบบชิลๆ แล้วมาโก้ก็ทิ้งท้ายด้วยคำโปรยสุดน่ารัก ที่บอกว่าถ้าอยากรู้ประโยชน์ของหน้าฝน ให้ไปอ่านแคปชั่นเอาเอง โอ้ย น่ารักมากจริง ๆ ที่พีคสุดๆ คือมาโก้ที่ตอนแรกบอกว่าตัวเองเป็นคนประหลาดที่ชอบให้เท้าสะอาด กลับกลายเป็นคนแรกที่เดินลุยน้ำแบบไม่แคร์อะไรเลย จากนั้นก็เป็นภาพความอลหม่านที่ดูวุ่นวาย แต่ก็ดูสนุกสนาน มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไป มีคนเดินลุยน้ำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วก็มีข้าวของสารพัดที่ลอยอยู่ในน้ำทั้งยางรถยนต์ รองเท้า โอ้โห มันเป็นภาพที่แบบชิลอะไรเบอร์นั้น ความน่ารักยังไม่จบแค่นั้นนะเพื่อนๆ มาโก้ไม่ได้เดินคนเดียวนะ เธอลุยไปกับเพื่อนคนไทยที่ดูจะคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้มาก ตอนนั้นมาโก้ยืนอยู่กลางน้ำ แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง เดินมาหาเธอพร้อมกับถือรองเท้าแตะให้ด้วย แอดมินดูแล้วก็แบบ โอ้ย เป็นมิตรภาพที่น่ารักเกินไปแล้ว แล้วก็มีภาพความคึกคักของถนนที่น้ำท่วมที่ยังมีผู้คนใช้ชีวิตตามปกติ มีคนกวาดน้ำออกจากหน้าร้าน มีรถขับผ่านไป แล้วก็มีร้านอาหารริมทางที่พ่อค้าแม่ค้า ยังคงย่างอาหารกันอย่างขมักเขม้นท่ามกลางน้ำท่วม เห็นแบบนี้แล้วแอดมินก็คิดในใจว่า คนไทยนี่สุดยอดจริง ๆ พอถึงตอนท้ายคลิป ว้าว ภาพตัดมาที่ร้านอาหารข้างทางพ่อค้าแม่ค้ายังคงทอดลูกชิ้นขายกันอย่างไม่ย่อท้อ แล้วก็มีภาพต้นกล้วยที่ให้ผลสุกงอม แถมยังมีข้อความเด็ดๆ จากมาโก้ ที่บอกว่าหน้าฝนก็พาสิ่งที่โปรดปรานที่สุดมาให้ฉันคือฤดูหนาว แอดมินนี่ปรบมือให้เลย เป็นการมองโลกในแง่ดีที่น่ารักมากจริง ๆ คลิปจบลงด้วยคำว่า love Margo Maki โอ้โห มันเป็นความรักที่มาโก้มีให้กับประเทศไทยอย่างแท้จริงเลยนะ ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกได้เลยว่าประเทศไทยมีเสน่ห์มากๆ และที่สำคัญคือมาโก้ก็เป็นคนที่มองเห็นความสวยงามในความวุ่นวายได้อย่างน่ารักเลยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยมีประสบการณ์ดีๆ ในช่วงหน้าฝนเหมือนมาโก้บ้างไหม แต่เรื่องราวของเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ถึงอยากเล่าให้ทุกคนฟัง บอกเลยว่าชีวิตในกรุงเทพของมาโก้คนนี้ มันดีงามพระรามสี่จริง ๆ มีคืนหนึ่งมาโก้บานจาก Airbnb ไปนวด โอ้โห บอกเลยว่าเป็นการเดินที่น่ารักมากนะ อยู่ที่ไทยนี่มาโก้อินกับการนวดแผนไทยสุดๆเลยนะ มันคือยามหัศจรรย์ และเป็นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดในโลกเลย ลืมเรื่องคอร์สอาบแดดหรือสเปรย์ผิวแทนอะไรพวกนั้นไปได้เลยนะเพื่อนๆ ไปซื้อคอร์สนวดเถอะ รับรองว่าพวกเธอจะขอบคุณมาโก้คนนี้แน่นอน ระหว่างทางเดินก็เจออะไรน่ารักเพียบเลย มีทั้งร้านขายไข่ที่แบบขายไข่ แล้วก็เจอประตูเลขที่ 33 ที่มาโก้ love ที่สุดบนถนนเส้นนี้ด้วยนะ แล้วในที่สุดก็ถึงร้านนวด ผู้หญิงที่นวดให้มาโก้คนนี้สุดยอดมาก เขาเปิดวิดีโอที่โคตรจะช่วยให้มีสมาธิเลยนะ มีเสียงน้ำตก แล้วเขาก็ปิดไฟ วิธีที่เขานวดมันแบบ ไม่มีใครเคยนวดให้มาโก้แบบนี้มาก่อนเลย พอจะถึงร้านต้องเดินผ่านโรงจอดรถด้วย แล้วอยู่ๆ ก็มีแมวเดินผ่านไปอ้โหโย ตกใจหมดเลย แล้วก็มีรถที่คลุมถุงอยู่ เอ๊ะ ทำไมรถต้องอยู่ในถุงด้วยเนี่ย แล้วก็เจอแมวอีกตัว มาโก้ก็ทักทายเหมียวเหมียว แต่น้องเหมือนจะบอกว่าปล่อยฉันอยู่คนเดียวเถอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วแถมยังมีช่องแคบๆ ให้เดินผ่านด้วย มาโก้เดินผ่านได้สบายเลยนะ เพราะครั้งหนึ่งเคยพยายามจะแทรกตัวเองเข้าไปในที่แคบๆ แล้วมีปัญหามากเลยนะ แต่นั่นมันอีกเรื่องหนึ่งแล้วแหละ ในที่สุดก็ถึงแล้ว เจอคุณหมอนวดแล้ว มาโก้ก็ทักทาย สวัสดีค่ะ แล้วก็เจอแมวอีกตัว โอ้ย แมวเยอะไปหมดเลย พอออกจากการนวดเท่านั้นแหละ บอกเลยว่าโคตรฟิน เหมือนเดินเข้าอนาคต เธอคนนี้ดึงมาโก้ทุกทิศทุกทางจริง ๆ มาโก้รู้สึกเหลือเชื่อมากเลย เหมือนได้ยืดเส้นยืดสายมาเป็นเดือนแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย เธอยืดตัวมาโก้ในทุกรูปแบบ เธอหักและบิดร่างกายทุกส่วน แต่ไม่เจ็บนะ มาโก้ไม่ชอบการหักกระดูกเลย แต่ที่เธอทำมันวิเศษมาก ตอนนี้มาโก้รู้สึกเหลือเชื่อจริง ๆ ร่างกายมันต้องการสิ่งนี้มานานแล้ว เธอเริ่มนวดตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะ แล้วที่พีคสุดก็คือ เธอใช้ค้อนทุบด้วย มาโก้ไม่ได้ล้อเล่นนะ แล้วก็บิดในทุกทิศทางที่น่าทึ่งที่สุด แต่ไม่เจ็บเลย สิ่งที่มาโก้คิดตลอดเวลาตอนนั้นก็คือ ฉันจะฉี่รถตัวเองไหมนะ ฮ่าฮ่าฮ่าพอเดินกลับบ้านก็ยังฟินไม่หายเลย แล้วก็เจอแมวส้ม น่ารักมาก แถมยังได้ไปว่ายน้ำ ไปสปา วันหยุดยาวๆบนเก้าอี้ชายหาด แล้วก็มีชานมเย็นนำเข้าจากอังกฤษ น่ารักจังเลย แถมขากลับยังเจอรถขยะด้วย ทุกคน พวกเขากำลังรีไซเคิล วู้ฮู้ลด ใช้ซ้ำ รีไซเคิล ในที่สุดมาโก้ก็กลับถึงบ้าน แล้วก็เจอน้องหมา มาโก้ก็เลยลูบหัวน้องแล้วก็พูดว่าอรุณสวัสดิ์ซะเลย
ชีวิตในกรุงเทพของมาโก้มันดีงามขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆ คลิปถัดมาดูแล้วแบบอิ่มเอมใจมากจริงๆนะ มาโก้เธอเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพ แล้วก็เข้าพักที่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่ง เรื่องมันเริ่มจากที่เจ้าของที่พักใจดีมากๆ ชวนให้เธอทานข้าวแกงกะหรี่ไก่เป็นอาหารเช้า ซึ่งพอเจ้าของนำอาหารมาเสิร์ฟเท่านั้นแหละ โอ้โห น่ากินสุดๆเลยเพื่อนๆ เธอตื่นเต้นมากเลยนะ แล้วก็ถามว่าณวัฒน์หรือเปล่าที่ทำอาหารนี้ ในคลิปมีคำบรรยายบอกว่าคำนี้หมายถึงผู้หญิงที่ชื่อแอนเจลินเนี่ย แล้วความพีคก็คือ จู่ๆเจ้าของที่พักก็ชี้ไปที่ฟักเขียวที่แขวนอยู่ แล้วบอกว่าจะใช้แค่ครึ่งเดียวในการทำอาหารเท่านั้นแหละ โห เพื่อนๆ ลองจินตนาการดูสิ ว่าสาวมาโก้เธอจะประหลาดใจขนาดไหน ยังไม่จบแค่นั้นนะ มีเจ้าของที่พักอีกคนเดินเข้ามา พร้อมกับกิ่งไม้ที่เต็มไปด้วยใบไม้สีเขียวเต็มไปหมดเลย พอน้องมาโก้ถามว่าเอามาทำอะไร เจ้าของก็ตอบกลับมาสั้นๆว่า ซุป ซุป ซึ่งเธอก็เลยเฉลยให้พวกเราในคลิปว่า มันคือใบมะกรูดที่คนไทยใช้ทำต้มยำนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเธอพาเราไปสัมผัสกับบรรยากาศยามเช้าของกรุงเทพ ระหว่างทางที่เธอเดินไปร้านกาแฟ แอดมินรู้สึกเหมือนได้เดินอยู่กับเธอจริง ๆ เลยนะ เห็นทั้งร้านค้าและรถที่วิ่งไปมาเพลินตาไปเลยค่ะ พอไปถึงร้านกาแฟที่ชื่อ Sift Bake Shop เธอก็สั่งเครื่องดื่มกับขนมหวาน แล้วก็ใช้เวลาในร้านทำสิ่งที่เธอรัก นั่นก็คือนั่งดูผู้คนแล้วก็วาดรูปค่ะ แอดมินชอบตรงนี้มากเลยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดูสงบและมีความสุขมากๆเลย แอดมินรู้สึกดีใจที่เธอมีความสุขกับการใช้ชีวิตในเมืองไทยมากๆเลยนะ ดูแล้วก็รู้สึกภูมิใจในบ้านเราไปด้วยเลยค่ะ แล้วยังไม่จบนะจ๊ะ มาโก้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วไปตะลุยกินอาหารญี่ปุ่นที่ร้านเซน คือต้องบอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆนะ เธอนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพ คือดูแว็บแรกก็นึกว่าคนไทยซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วเอาผ้าโพกหัวกันร้อน แต่พอซูมดูเท่านั้นแหละ เป็นสาวชาวต่างชาติ เอาผ้าโพกหัวเฉยเลยจ้า แล้วบนหน้าจอก็มีข้อความขึ้นว่า Come with me, eat Japanese in Thailand คือแบบแค่นี้ก็น่ารักแล้วป่ะทุกคน พอไปถึงร้านอาหาร นางก็สั่งอาหารมา หน้าตาดูดีน่ากินมากเลย ซึ่งจานแรกเป็นพิซซ่าญี่ปุ่น เพื่อนๆรู้ไหมว่านางกินยังไง นางบอกว่า "I've never had Japanese pizza before." และที่พีคกว่านั้นคือ "And I don't know how you're supposed to eat it." ไม่รู้ว่าต้องกินยังไง คือนางก็พยายามใช้ตะเกียบคีบขึ้นมา แล้วก็ทำหลุดมือไป Wow, what happened? จนในที่สุดก็คีบขึ้นมาได้ และตอนที่นางกินเข้าไป แล้วทำหน้าฟินมาก บอกว่า "Oh, it's so good." แต่เรื่องราวก็ไม่ได้จบแค่นั้น นางยังสงสัยอีกว่า ไอ้เจ้าพิซซ่าญี่ปุ่นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ นางบอกว่า "It's got barbecue sauce on it." คือแบบมันมีซอสบาร์บีคิวอยู่อะ และเธอก็เดาผักที่อยู่ในพิซซ่าว่า น่าจะเป็นไข่กับมันฝรั่ง แอดมินนี่ขำเลย แต่สุดท้ายเธอก็เฉลยว่ามันคือโอโคโนมิยากิ หรือพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนางก็กินอย่างเอร็ดอร่อย แล้วก็พูดว่า Terima kasih ที่แปลว่า ขอบคุณในภาษามาเลเซีย อ้าว แต่ก็ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ ส่วนจานที่ 2 เป็นแซลมอนเอบิชีสโรล อันนี้แอดมินใจละลายเลยค่ะ เพราะว่านางพูดว่า "Look at the amount of meat that is in this roll." คือดูปริมาณเนื้อที่อยู่ในโรลนี้สิ แล้วนางก็ยกโรลขึ้นมา พร้อมพูดว่า "Ooh la la" แล้วก็จุ่มโชยุ แล้วเอาเข้าปากแบบคำใหญ่ๆ คือดูแล้วฟินตามมากจริงๆ คลิปจบลงแบบน่ารักสุดๆ ด้วยการที่นางชูมือขึ้นมา แล้วพูดภาษาไทยชัดเจนว่า อร่อยนะ คือแบบแอดมินกรี๊ดมินใจเลย เป็นไงล่ะ น่ารักไหม ดูแล้วต้องบอกเลยว่าอยากให้มาโก้มาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆ เลยนะเนี่ย เป็นไงคะเพื่อนๆ ฟังแล้วอยากไปกินตามกันเลยใช่ไหมล่ะ สาวคนนี้เธอดูฮาตลอดเวลา แล้วมีความสุขมากๆเลยว่าไหม เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้าง มาคอมเมนต์กันนะคะ จุ๊บๆ
แอดมินขอเมาท์ให้ฟัง คือแอดมินไปส่องคอมเมนต์มา แล้วก็แบบ โห ดีใจจนอยากจะลุกขึ้นเต้นเลยอะคือปกติเห็นข่าวก็หดหู่เนาะ แต่พอเจอคอมเมนต์ของพวกเราแล้ว รู้สึกเลยว่าสังคมออนไลน์มันมีอะไรดีๆ เยอะกว่าที่คิดนะ ความห่วงใยที่ไม่ต้องบอกก็รู้ มีคนเข้ามาเตือนเรื่องฉี่หนู ให้ใส่รองเท้าบูทบ้างล่ะ ให้รีบล้างเท้าด้วยสบู่ทันทีที่ถึงที่พัก เพื่อป้องกันหนามกัดเท้าบ้างล่ะ แล้วก็เตือนเรื่องไฟฟ้าดูดตอนเดินผ่านเสาไฟฟ้าอีก คือแค่เห็นก็รู้สึกได้ถึงความห่วงใยแล้วอ่ะเพื่อนๆ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าคนไทยเราไม่ได้นิ่งดูดายกับปัญหาเลยนะ แต่ในความวุ่นวาย เราก็ยังคงความใส่ใจและห่วงใยคนอื่นเป็นอันดับแรกเสมอเลยนะ ทะเลกรุงเทพและวีนิสแห่งตะวันออก แล้วอีกกลุ่มคอมเมนต์คือที่สุดของความฮา บอกว่านี่คือประสบการณ์ชีวิตที่หาได้ไม่ง่ายนะ แถมยังเรียกกรุงเทพว่า ทะเลกรุงเทพบ้างล่ะ วีนิสแห่งตะวันออกบ้างล่ะ คือมันเป็นมุมมองที่ทำให้เรื่องเครียดๆกลายเป็นเรื่องสนุกไปเลยอะแล้วยิ่งเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่า นี่แหละ วิถีการใช้ชีวิตของคนไทยแล้ว ก็รู้สึกภูมิใจในตัวคนไทยเราเลยนะ ที่เราสามารถปรับตัวและอยู่กับปัญหาได้อย่างมีความสุข รอยยิ้มของเขาทำให้วันของแอดมินสดใสขึ้นเลย แต่ที่ทำให้แอดมินยิ้มแก้มปริเลยก็คือ คอมเมนต์ที่พูดถึงรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวคนนั้น ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจมาก เพราะรอยยิ้มนั้นมันทำให้ภาพน้ำท่วมที่ดูยุ่งเหยิง กลายเป็นภาพที่สดใสขึ้นมาทันที มีคนบอกว่า คุณมองโลกในแง่ดีมาก แล้วก็มีคนบอกว่า รอยยิ้มของคุณสามารถทำให้วันของใครหลายคนสดใสขึ้นได้ด้วย นี่แหละที่เขาว่ากันว่า แค่ยิ้มโลกก็เปลี่ยน ให้ข้อมูลจริงจัง แต่ก็ยังแอบภูมิใจในบ้านเรา นอกจากความสนุกและความห่วงใยแล้ว ก็ยังมีคอมเมนต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับฤดูฝนของไทยด้วยนะ บอกว่าแบบนี้เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวอีกไม่นานน้ำก็ลดแล้ว แล้วที่พีคสุดๆ คือคอมเมนต์ที่บอกว่า ถึงแม้เราจะมีน้ำท่วม แต่เราก็ไม่มีภัยธรรมชาติที่รุนแรงอย่างพายุหิมะ หรือภูเขาไฟระเบิดนะ มันแสดงให้เห็นถึงความภูมิใจในประเทศของตัวเอง แม้จะต้องเจอปัญหาก็ตาม สรุปแล้วนะเพื่อนๆ ทุกคอมเมนต์มันเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความน่ารัก และความห่วงใยของคนไทยจริงๆ เลยอะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เราก็พร้อมที่จะต้อนรับ และทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเสมอเลย เป็นไงบ้างเพื่อนๆ รู้สึกดีเหมือนแอดมินไหมมาคอมเมนต์เมาส์กันก่อนได้เลยนะ จุ๊บจุ๊บ
คือเห็นนักท่องเที่ยวคนนี้เพื่อนๆทุกคน แอดมินมีเรื่องสุดว้าวจะมาเมาให้ฟังเพิ่มแบบด่วนๆเลยค่ะ คือดีใจมาก ตื่นเต้นจนเก็บไว้คนเดียวไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าสนามบินสุวรรณภูมิ หรือว่า BKK บ้านเราเนี่ย ได้กลายเป็นสนามบินที่มีสายการบินมาเปิดให้บริการมากที่สุดในโลกไปแล้วค่ะ กรี๊ด ไม่ได้โม้นะ นี่คือเรื่องจริงที่ได้รับการจัดอันดับจาก Brilliant Maps และข้อมูลจาก Flight Connections เลยนะ คิดดูสิว่ามีสายการบินเข้ามาให้บริการตั้ง 113 สายการบินในปี 2025 เยอะแบบไม่มีใครเทียบ คือตอนแรกรู้สึกภูมิใจแล้วนะ พอได้รู้เหตุผลเบื้องหลัง ยิ่งภูมิใจคูณ 10 ไปเลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความพร้อมของสนามบิน แต่เป็นเพราะเสน่ห์ของประเทศไทยเรานี่แหละ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้ต้องมาให้ได้ อยากรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้ไทยเราฮอตขนาดนี้ แอดมินสรุปมาให้แล้ว ก็เพราะเมืองไทยเรามีครบทุกสไตล์เลยไง ไม่ว่าเพื่อนๆ จะชอบเที่ยวแบบไหน เมืองไทยก็มีหมด อยากไปทะเลสวยๆ น้ำใสๆ ก็มีภูเก็ต กระบี่ เกาะสมุย หรือชอบแนวธรรมชาติ สายหมอก ชอบวัฒนธรรมแบบล้านนา ก็ต้องขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ เชียงรายเลย หรือถ้าชอบแสงสีแบบไม่เคยหลับใหล กรุงเทพก็พร้อมต้อนรับทุกคน คือมาที่เดียวเที่ยวได้ครบจริง ๆ แถมอาหารไทยเราก็ขึ้นชื่อไปทั่วโลกจริง ๆ นะ ตั้งแต่สตรีทฟู้ดรถเข็นข้างทางที่อร่อยจนต้องร้องขอชีวิต ไปจนถึงร้านอาหารหรูหราที่ได้มิชลินสตาร์ คืออร่อยทุกระดับ ประทับใจทุกราคา แถมยังราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์มากๆด้วย บอกเลยว่าค่าใช้จ่ายในการเที่ยวเมืองไทยคุ้มค่าสุดๆ ทั้งที่พัก อาหารหรือกิจกรรมต่างๆ ราคาเข้าถึงได้ทุกงบประมาณ ไม่ว่าแบ็คแพคเกอร์สายประหยัด หรือสายเปย์ high-end ก็ฟินได้หมด และที่สำคัญเลยคือ เราได้ชื่อว่า The Land of Smiles เพราะคนไทยเรายิ้มง่าย อัธยาศัยดี และต้อนรับทุกคนอย่างอบอุ่นทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย และประทับใจสุดๆ จนอยากกลับมาเที่ยวอีก ด้วยโลเคชันที่ปังมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ไทยเราเป็นเหมือนประตูสู่เพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ลาว กัมพูชา มาเลเซีย ใครจะเที่ยวต่อก็สะดวกสบายสุดๆ ไปเลย คือทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ความต้องการเดินทางมาประเทศไทยเพิ่มขึ้นแบบถล่มทลายทำให้สายการบินต่างๆ มองเห็นโอกาสและแห่มาเปิดเส้นทางบินที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอย่างล้นหลาม นี่แหละ ความภูมิใจของแอดมินและพวกเราทุกคน ไทยแลนด์ ปูนปูน ภูมิใจกับประเทศของเราจริง ๆ ค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่นักท่องเที่ยวถึงรักเมืองไทยขนาดนี้